สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ยังอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งครับ ยังอยู่คอกคุณพ่อกันคือเก่าครับบ้านอ่างทอง เขาสิพามาเปิดราคาควายยกคอกเลยครับมื้อนี้ ที่นี่เอาตัวใดก้อนคุณพ่อเอาตัวนี้บ่
มันตัวนี้แล้วเนี่ย
โอ้ตัวเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย
น้อยละ
อืมเพิ่นอายุจากปีครับนี่
โอ้ควายก็สิบ่สามปีหรืออะไร
สามปี
ได้ลูกนึงแล้วมั้ยเนี่ย
ในลูกนึงเนี่ยใส่ลูกเพิ่นน่ะตัวนี้ดี
เออนี่เด้นอนอยู่เนี่ย
ใส่ตัวตัวตัวคนน้อยหรือคนใหญ่
นี่ละ ลุกลุก้
เนี่ยโอ
วนบ่ลุกไปหาหมอนี่ไหม
เนี่ยเอา ลูกกับลูกพื้นบ้านดีครับ
ลูกขึ้นบ้านละ
แม่กับแม่พื้นบ้าน
อืม
แม่พื้นบ้านนี่ความสูงเท่าไหร่ครับแม่พื้นบ้านเพิ่นนี่
โอ้ยความสูงมันอยู่ว่าร้อย ยี่สิบนิดเดียว
ร้อยยี่สิบ เขาก็ได้ลูกเดียวเนาะ
ก็ได้ลูกเดียว
โอ้ตัวน้อยๆเดี๋ยวพี่น้องควายพื้นบ้านบ่มีเล่าดอกเนาะแม่นบ่
ได้อยู่ร้อย ร้อยยี่สิบได้อยู่หรอก
ร้อยยี่สิบโดยประมาณครับนี่ เชี่ยวเอี้ยงต้วยต้วยอยู่ ตัวน้อยๆพร้อมลูกเพิ่นนี่ครับลูกเพิ่นขนหนาหนา นี่ครับพุ่นนะผู้ใดสนใจแบบควายพื้นบ้านเนาะ ควายพื้นบ้านพร้อมลูกนี่ครับลูกเพิ่นนะ เนี่ยครับลูกเพิ่นตัวนี้เด้อครับนี่ตัวนี้ตัวคนนาๆนี่
ลูกผู้ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ ลูกเกิดได้จากมือแล้วครับนี่
โอ้มันจะไม่ได้ สองเดือนแล้วเหลือเลยฮะ
สองเดือนแล้วลูกอ่ะ คือว่าแม่เพิ่นนี่ได้ลูกตัวแรกได้พี่น้องเหนียว นี่ อันควายเรายิ้มให้กล้องผมอีกแล้ว <laughs> เป็นแค่แค่ได้ครับควายเราแค่ทุกตัวเลย ควายเลี้ยงปล่อยทุ่งเนาะครับตัวนี้นี่ครับเปิดแม่กับลูกแม่นบ่
นี่กับลูกเปิดไว้สี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่
เนี่ย
ต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ร้องได้คือเก่าละ
นี่ครับสี่หมื่นสี่แล้วพี่น้องเป็นควายพื้นบ้านครับ แม่ลูกแม่ ลูกตัวผู้ครับลูกตัวผู้
ลูกผู้
เดี๋ยวผมจะย่างให้พี่น้องเบิ้งคักๆ นี่ครับ เป็นเป็นควายตัวน้อยๆครับเป็นควายพื้นบ้านครับนี่ ผู้ใดอนุรักษ์ควายไทยควายพื้นบ้านกันนี่ละ ราคากับต่อรองกันได้คือเก่าเบอร์โทรอีกอย่างครับเบอร์โทรอ่ะ
เบอร์โทรเบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าหกสี่
ห้าหกสี่
ห้าเจ็ดแปดสี่
ห้าเจ็ดแปดสี่
ครับ
คุณพ่อกันบ้านอ่างทองเด้อพี่น้อง สนใจก็โทรมาต่อรองเราได้คือเก่าละ อันบ่อยู่ไกลหลายแล้วก็สิน้ำส่งให้พร้อมบุญละเป็นบ่คุณพ่อ
ครับแม่นอยู่
เนี่ยเอาเป็นควายพื้นบ้านควายพื้นเมืองเขาตัวน้อยๆครับพร้อมลูกนี่ละ เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละค่อยรอติดตามตัวต่อไปครับเราจะเปิดยกคอกละพี่น้อง ผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ